ตำหนักในเขตพระราชฐานชั้นใน พระบรมมหาราชวัง ตำหนักพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอรไทยเทพกัญญา ตำหนักพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอรไทยเทพกัญญา ตั้งอยู่ส่วนกลางของเขตพระราชฐานชั้นใน ใกล้กับห้องเครื่อง พระตำหนัก สมเด็จพระนางเจ้าสว่างวัฒนา พระบรมราชเทวี เป็นตำหนักแบบตะวันตก มีสองหลัง ก่ออิฐถือปูน ทาสีครีม มีซุ้มประตูทางเข้าอยู่ตรงกลางระหว่างอาคารทั้งสอง เป็นตำหนักที่ประทับของพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอรไทยเทพกัญญา พระราชธิดาในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ประสูติแต่เจ้าจอมมารดาบัว ปัจจุบันใช้เป็นหอสมุดมหามงคล ในพระบรมมหาราชวัง สำหรับเขตพระราชฐานชั้นใน เป็นพื้นที่ที่มีพระตำหนักของเจ้าจอมมารดา พระมเหสี พระชายาต่างๆ เขตนี้จะห้ามผู้ชายเข้า หากจะเข้าต้องมีโขนคอยดูแลอยู่ตลอด โขนก็คือผู้หญิงที่คอยกำกับดูแลความเรียบร้อยของเขตพระราชฐานชั้นใน